จังหวะสับไก่โอ้โหเนี่ยแข้งซ้าย
ยกแรกครับ ใหญ่กว่าเปียว ซ้ายมาครับก้าวหน้าโอ้ยโดนหมัดครับ ครูไปแล้วครับ
ก็เห็นว่าจบไฟนี้นี่ก็อาจจะไปมุ่งสายครูต่างประเทศขยับเดินเข้าหา มีซ้ายนำทางครับแหมแข้งยังหลุดนี่ครับหมัดซ้าย
แกไม่บังเลยครับนี่ครับลงทุนเดินเข้าไปครับแต่ก้าวหน้านี่ซ้ายทั้งแถบอยู่แล้วครับโอ้โหต่อยครับดักมาตีก่อนครับ รวบไว้ตีครับบิดมาหักล้มลงไป
นี่นะครับ ความใหญ่เนี่ยสเต็ปแบบคิก Boxing นะครับยืนไม่เป็นเป้านิ่งโอ้โหแต่ว่าเนี่ย มีแข้งคืนแหมกาบวกกาแรกครับแหมเริ่มจะอยาก
ยกแรกผ่านครับยก2เริ่มขึ้นแล้วครับซ้ายมาครับเตะซ้ายซ้ายมาอีกแล้วครับโอ้ก้าวหน้า บิดออก
แล้วครับ แม้ว่าจะเตะติดท่อนแขนนะครับแต่ว่าโอ้ด้วยความแรงครับ แล้วเจอกระตุกเหลี่ยมไป
ไม่ถึงตัวครับ ต่อยครับโอ้แต่แขนนี่ล้าหมดแล้วครับโดนเตะครับ กดแขนไว้แล้วก็ทุ้งเข่าอีกแล้วครับกระทุ้งอีก
จังหวะสับไก่โอ้โหเนี่ยแข้งซ้าย
เดินไล่ต่อยครับหวังจินเปียว เตะขวาไปต่อยครับตอนนี้นี่10-9ครับอีกยกหนึ่งครับเท่ากับคะแนนรวมอีก
ครับแต่ว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยอยู่บนเวทีต้องสู้ครับ นี่ครับก็พยายามโอ้ดูฮะหัวใจของหวังจินเปียวเนี่ยสู้จริงๆครับหลังพิงเชือกก็พยายามจะหมุนออกมาครับนี่โอ้โหแล้วดู จังหวะ บิดเหลี่ยมเนี่ย ถ้าไม่มีเชือกเนี่ยตกเวทีไปแล้วนะครับ ชูมือไปเลยครับที่ก้าวหน้า